ท่านผู้ชมครับช่วงวัตถุดิบมาอีกแล้วครับแนะนำท่านผู้ชมให้รู้จักกับวัตถุดิบที่อยู่ในอาหารไทยแล้วก็3สัปดาห์ที่แล้วเราคุยถึงเรื่องดอกไม้กันไปนะครับพืชที่มีดอกแล้วใช้ดอกไม้มาทำอาหารมาเอาสีเอากลิ่นนะครับแต่สัปดาห์นี้เรามาดู สมุนไพรกันบ้างท่านผู้ชมครับเราพูดถึงเรื่องกะเพราหัวละพาตะไคร้ข่ากระเทียมหอมแดงอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเรามาดูซิว่าผักอย่างอื่นที่มี ในบ้านเราเนี่ยยังมีอีกเยอะนะครับที่ยังไม่พูดถึงแต่วันนี้ก็จะเอามาสัก3 4 5 อย่างนี่แหละครับมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันว่าเราใช้ยังไงเอาเริ่มจากว่านหางจระเข้ท่านผู้ชม ว่านหางจระเข้เอาไปทำสารพัดเลยเราทำหลายๆแบบได้ทำน้ำดื่มได้ก็ ดับร้อนได้นะครับเพราะว่าเขาตัวในเวลาปอกเปลือกไปแล้วเขาจะเป็นวุ้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมันเป็นยังไง เห็นไหมใส่ปิ้งเลยแต่ว่ายางมันต้องระวังนิดหนึ่งว่าเราจะต้องปอกหนียางเขาก่อนนะครับ แล้วก็ปอก เปลือกก็ค่อนข้างจะหนานิดนึงแต่ว่าเวลาเราปอกก็มั่นใจว่าให้หมดนะครับให้หมดเปลือก ใส่เจ้วเลย ใส่เป็นแบบนี้เลยต้องจิกเอาไว้เพราะมันลื่นนะครับแล้วเป็นเมือกๆจากนั้นเสร็จแล้วเราก็ไปล้างน้ำให้สะอาดนะครับเดี๋ยวเราลองล้างน้ำดู ก็ยิ่งลื่นใหญ่แล้วเนี่ย แล้วก็ล้างน้ำอย่างนี้เห็นไหมครับมันเป็นเมือกยืดเลยเนี่ยพวกนี้ ถ้าเราต้องการที่จะใช้แบบดิบๆกับแผลที่โดนไฟลวกน้ำร้อนลวกร้อนๆเนี่ยเรียกว่าเป็นสมุนไพรที่เย็นดับร้อนได้เราก็หั่นบางๆนะครับแล้วก็โปะลงไปเลยกับที่เราโดนนะครับ ที่กับเราโดนร้อนก็โปะไปได้เลยแล้วทิ้งไว้นานๆนั่งทับนอนทับไปได้เลยเพื่อให้เขาเย็นติดอยู่ตลอดไม่ให้เขาพองนะครับหรือว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะต้มเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ทำเป็นน้ำ ว่านหางจระเข้ดื่มเนี่ยอย่างเงี้ยซอยแบบนี้แล้วตั้งน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ใส่น้ำตาลทรายลงไปเอาตามเฉพาะที่เราอยากจะได้หวานขนาดไหนไม่ต้องหวานมากนะครับใส่นี้ลงไปแล้วก็จะเป็นวุ้นๆๆจากนั้นเสร็จแล้วถ้าหั่นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเราใช้หลอดโตๆเหมือนไอชาไข่มุกอย่างนั้นนะแล้วเราก็ซดไปด้วยดูดไปด้วยมันก็จะเป็นวุ้นกรุบๆๆยิ่งอร่อยนะครับถ้าต้องการให้มีสีแล้วมีกลิ่นที่น่าดื่มมากขึ้นก็ใส่ใบเตยลงไป นะครับก็จะทำให้ น้ำว่านหางจระเข้เรามีรสชาติมากขึ้นนะครับนี่ครับหนึ่งสมุนไพร ที่เราเอามาฝากกัน เอาละครับอย่างที่สอง ราชพฤกษ์นะครับช่วงหนึ่งของปีเนี่ยจะมีช่วงที่เขามีดอกสะพรั่งเลยแล้วย้อยลงมาเป็นพวงนะครับดอกเล็กๆเป็นพวงสีเหลืองนะครับแล้วก็เราก็ปล่อยให้เขามีฝัก นะครับฝักออกมาให้แก่ฝักแรกก็จะเป็นฝักที่เขียวๆนะครับให้เขาเปลี่ยนจากเขียวมาเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เป็นฝักแก่นะครับแล้วเราก็อย่าเก็บฝักร่วงลงมาจากข้างล่างนะครับ เราเลือกฝักที่เขาเต็มสวยตรงตรงเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับตรงแล้วอวบยิ่งดีเราเลือกมาเนี่ยมาถึงแล้วเราหักดูก็ได้ว่า เนี่ยเนื้อข้างในจะเป็นแบบเหมือนกับมะขามมันมีแฉะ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 อยู่นะครับเนื้อเหมือนเนื้อมะขาม แต่ต้องข้อสำคัญคือต้องอยู่บนต้นนะเด็ดลงมานะครับแล้วเราก็จะต้องเอาที่เราหักเนี่ยย่างไฟครับเบาๆไปเรื่อยๆนะครับยิ่งเป็นเตาถ่านตามบ้านเรานะละอุละอุเนี่ยย่างไปเรื่อยๆเลยครับแต่ไม่เบิร์นให้มันไหม้นะครับย่างให้เขาละอุแล้วร้อนทั่วทั้งฝักทั้งเนื้อก็ร้อนอยู่ในนั้นนะครับแล้วเราก็เอาฝักที่เราย่างหอมแห้งละอุเนี่ยใส่ลงไปในน้ำนะครับแล้วก็ต้มให้น้ำที่เราต้มเนี่ยมีสีชาแก่เลยแล้วเราก็เก็บเอาไว้โดยการกรองเอานี้ทิ้งไปเก็บแต่น้ำแล้วเขาก็จะช่วยเป็นยาถ่ายเล็กๆด้วยเวลาดื่มอย่าดื่มแบบนั้นนะครับเรามีน้ำดื่มของเราเราเอาของเขาหยอดใส่ลงไปในน้ำของเราให้เป็นสีชาอ่อนๆแล้วเราก็ดื่มตลอดทั้งวันได้เลยก็จะช่วยให้เราระบายแล้วก็เป็นยาเย็นให้เราสบายท้องมากขึ้นดื่มได้เลยนะครับนี่เป็นโบราณทีเดียวท่านผู้ชมครับซึ่งแตกต่างไปจากใบบัวบกบ้างน้ำตะไคร้บ้างอะไรพวกนี้นะครับก็มีเยอะแยะไปหมดเลยนี่ก็เป็นหนึ่งทางเลือกครับที่ทำให้เรามีความรู้สึกที่ดีแล้วทานก่อนนอนหลับนะโอ้สบาย สบายท้องมากนะครับ มาถึงอย่างที่3ครับ เฉาก๊วยแหมอันนี้ต้องบอกว่ามันมหัศจรรย์พอสมควรคือมันก็จะเป็นวุ้นเป็นเจลาตินเวลาเราเคี่ยวงวดๆไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นวุ้นๆที่เราเรียกว่าเฉาก๊วยใส่น้ำแข็งเย็นเนี่ยแหละครับไอ้เจ้าเนี่ยบ้านเราปลูกไม่ได้แปลกมากเลยต้องจีนต้องเวียดนามซึ่งมีอากาศที่หนาวกว่าแล้วต้นเขาก็เหมือนกับต้นจะบอกว่าเป็นโหระพากะเพราแบบนั้นนะใกล้ๆกันแบบนั้นนะครับแล้วก็เป็นดงเยอะๆซึ่งก็หาบ้านเราไม่ได้แต่ว่าเราก็ต้องนำเข้ามาแต่นี่ก็เป็นยาเหมือนกันไม่ใช่เป็นอาหารหวานอย่างเดียวนะครับเป็นยาเหมือนกันเราก็มาเคี่ยวแล้วก็ เคี่ยวงวดผสมแป้งนะครับแล้วก็จับเป็นตัวก้อนแล้วก็หั่นตามรูปแบบที่จะใช้ก็นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสมุนไพรสำหรับอาหารเรานะครับ เอาละมาถึงอย่างที่ 4 ผักที่ผมไม่ค่อยรู้จักมาตั้งแต่เด็กและมีความรู้สึกว่าพอได้กินแล้ว มันกลิ่นแปลกๆอยู่เหมือนกันว่ามันไม่น่าที่จะอร่อยได้นะครับผมว่าไม่ค่อยหลายคนนักที่จะชอบถ้าเป็นคนกรุงเทพแต่ถ้าเป็นคนที่อยู่แถวภาคอีสานก็จะรู้จักผักขยงอันนี้ดีเพราะจะอยู่ตามขอบนาแล้วก็มีหน้าน้ำเนี่ยจะมีเยอะมากแล้วก็มาต้มปลาผมเอาไปใส่ต้มส้มปลาเอาผักขยงเนี่ยใส่ลงไปด้วยโอ้โหมันหอมมากเลยถ้าใครไม่รู้จักนะครับกลิ่นก็จะไปเหมือนกับใบโอบะของญี่ปุ่นซึ่งเรากินปลาดิบก็จะมีใบแบบนี้แถมติดมาด้วยเราลองขยี้กลิ่นนั้นดูกลิ่นเดียวกับผักขยงเลยครับ แล้วก็เวลาเขาสุกแล้วเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะซึ่งจะดับคาวปลาแล้วก็อร่อยมากลองทำดูนะครับท่านผู้ชมครับเนี่ยเด็ดๆอย่างเงี้ยเป็นก้านๆอย่างนี้เลยเข้าไป นะครับอ่อนมากเลย เนี่ยเด็ดอย่างเงี้ยแล้วใส่ลงไปตรงต้มส้มหรือต้มปลาที่ชอบนะครับใส่ได้เลยเป็นสมุนไพรที่นำมาฝากท่านผู้ชมซึ่งไม่ค่อยเห็นกันมากนักสำหรับกรุงเทพของเรานะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับผักสมุนไพรที่นำมาฝากท่านผู้ชมก็จะมีเนี่ยครับวันนี้ว่านหางจระเข้ท่านผู้ชมปลูกทั้งต้นหนึ่งที่บ้าน2ต้นที่บ้านไม่ต้องใช้ไม่ต้องตัดนะครับใช้มาตัดไปก็คือจะใช้ก็ตัดเขาแต่ถ้าตัดมาแล้วเหลือเก็บอย่าไปปอกนะครับเก็บแบบนี้อยู่ได้หลายวันมากๆในตู้เย็นสบายมากเลย เขาก็จะค่อยซีความชื้นของเขาไปเองแต่ว่าเราเก็บไว้ได้นานเก็บทั้งเปลือกแบบนี้นะครับส่วน ฝักคูณแน่นอนว่าเราต้มๆเอาแต่น้ำแล้วเก็บน้ำเอาไว้แล้วก็ผสมเอานะครับแล้วก็ผักขยงท่านผู้ชมครับสดมากๆซื้อทุกวันไม่ต้องไปซื้อเก็บเอาไว้นะครับกินสดดีกว่าแล้วก็เป็นยาทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่าสมุนไพรที่นำมาฝากแล้วมันไม่มีประโยชน์มีประโยชน์หมดทุกอย่างครับถ้าท่านผู้ชมอยากจะรู้ประโยชน์มากก็ลองเปิดดูครับในเว็บไซต์ต่างๆที่เขาบอกกันอยู่แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวผมจะมาปรุงอาหารกับแขกรับเชิญของเราแล้วก็จะสนุกแบบไหนติดตามชมกันดูครับ